สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ในช่วงก่อนฤดูฝนที่ผ่านมา หลายท่านได้ทำการเร่งขุดคลอง โดยที่ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน ทำให้เกิดข้อผิดพลาดหลายอย่าง เช่น ค่าใช้จ่ายบานปลาย จำนวนคิวดินไม่พอ ทำให้ต้องซื้อดินมาเติม รวมถึงการสื่อสารกับผู้รับเหมาที่ยังไม่เข้าใจ ทำให้ได้รูปแปลงผิดไปจากแบบที่วางไว้ ไอดินเราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านวางแผนในการขุดสระขุดคลอง และเพื่อให้ใช้ในการสื่อสารกับผู้รับเหมาในการขุดคลองให้ตนเองได้ง่ายขึ้น โดยเราได้ทำขนาดของคลองในแต่ละขนาดมาคำนวณคิวดินตามระยะความยาวที่ทุกท่านต้องการ โดยการทำเป็นภาพให้ทุกท่านได้เอาไปสื่อสารกับผู้รับเหมาและคำนวณราคาคิวดินได้อย่างแม่นยำ โดยทั่วไปแล้วที่เราได้พบเจอคือการคำนวณคิวดินที่ค่อนข้างผิดพลาด เช่น ต้องการขุดคลองขนาดกว้าง สี่ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ลึก สอง เมตร ผู้รับเหมาจะคำนวณให้เราโดยการนำกว้าง คูณ ยาว คูณสูง นั่นคือ สี่ คูณ ยี่สิบ คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ คิว การคำนวณแบบนี้จะถูกต้องเมื่อเราขุดสระเป็นรูปทรงตามภาพ โดยไม่ทำการ slope แน่นอนค่ะคงไม่มีใครขุดคลองหรือสระรูปแบบอย่างนี้แน่นอน เพราะหน้าดินจะพังทลายได้ง่าย จึงทำให้เกิดพื้นที่ที่เหลือจากการทำ slope ด้วยเหตุผลนี้เอง ทำให้เราเห็นบ่อยครั้งในการขุดที่ดิน แล้วดินไม่พอตามแผนงานที่วางไว้ หากคุณผู้ชมนำภาพที่เราได้จัดทำไว้มาเป็นแนวในการคำนวณคิวดินก็จะประหยัดเวลาได้ เช่น คุณผู้ชมขุดคลองตามลักษณะภาพ โดยการนำภาพให้ผู้รับเหมาดูแล้วแจ้งความยาว ในที่นี้เรายกตัวอย่างที่ความยาว สี่สิบ เมตร เป็นดินทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้า คิว คุณผู้ชมก็ดูว่า สามร้อยห้าสิบเก้า คิว เพียงพอกับพื้นที่ที่เราจะถมหรือไม่ เสร็จแล้วก็มาลองคำนวณค่าใช้จ่ายที่เราตกลงกับผู้รับเหมาไว้เช่น ถ้าคิวละ ยี่สิบ บาท ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการขุดคลองทั้งสิ้น ยี่สิบ คูณ สามร้อยห้าสิบเก้า เท่ากับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่หากคุณผู้ชมต้องการลักษณะคลองตามภาพ แต่ไม่ได้คำนวณในส่วนที่ทำ slope คลองที่กว้าง หก เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ลึก สาม เมตร แบบนี้จะได้คิวดินทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบ คิว ซึ่งหากคิดเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็คือ ยี่สิบ บาทต่อคิว คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ คิว เท่ากับ หนึ่งหมื่ มื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายต่างกันค่อนข้างสูง เราจึงทำภาพลักษณะคลองในขนาดต่างๆ พร้อมคำนวณคิวดินตามขนาดความยาวไว้ให้กับทุกท่าน ได้เอาไว้สื่อสารกับผู้รับเหมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน คุณผู้ชมสามารถบันทึกรูปภาพได้ที่เว็บไซต์ ไอดิน ในเมนูสาระไอดิน และแฟนเพจไอดินกินข้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ